ตัวนี้จะเป็น All New D-Max ปี แล้วก็ตัด ตัดปลายออกครับเพื่อนๆ มันมีลมด้วยนะเพื่อนลมแรง ลมแรง เลยลนไม่ค่อยอยู่เลย ฝั่งนี้เข้า power นะเพื่อนกาวฝั่งนี้เข้า power นี่ก็จะได้อย่างนี้ ฝั่งนี้เป็นสายไฟแล้วก็ใส่สีแดง ใส่สีแดงเพื่อที่เราจะได้ไม่สับสนนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีท่อหดสีดำก็ใส่สีดำนะกาวอ่ะ โอเค นะครับเพื่อนๆ นะครับหางปลาตรงเนี้ย ที่ผมบอกให้ขัดเห็นทองแดงเลยนะครับเพื่อนๆให้ขัดเห็นทองแดงเลย นะครับ ถ้าเพื่อนไม่ขัดนะเขาอาบน้ำยามานะเพื่อนอาบน้ำยามา อาบน้ำยามาแล้วมันจะลงกาวไม่ดีนะเพื่อนนี่ ขัดให้เห็นทองแดงนี่เลยนะครับ ส่วนด้านใต้นี้ก็ต้องขัดนะเพื่อนต้องถอดออกมาก่อน ถอดออกมาก่อนนะเพื่อนหางปลานะเนี่ย เนี่ยหางปลา ใส่หางปลา เนี่ยฮะหางปลาตัวนี้ครับหางปลากาวเนี่ย ต้องขัดให้ดี ไม่งั้น นะครับเพื่อนๆขัดหางปลากาวเนี่ยตัวเนี้ย ที่โครงรถนะขัดด้วยนะ ขัดพื้นด้วย ให้เห็นเนื้อเหล็กเลยครับเพื่อนๆให้เห็นเนื้อเหล็กเลยนะนี่ ขัด ขัดให้เห็นเนื้อเหล็กเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ไม่งั้นกาวเพื่อนๆลงไม่ดีนะ โอเค เนียนแล้วครับ เราก็ใส่กาวได้เลย นี่ใส่เลยครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะเพื่อนนะ นี่ ก็อยากจะทำให้เพื่อนได้ดูให้ละเอียดเดี๋ยวเพื่อนๆก็ถามเข้ามาอีกนะครับ นี่ แล้วก็ทำการใส่ไขแน่นๆนะเพื่อน ไขแน่นๆให้แน่นๆเลยนะ นี่ ไม่งั้นมันดำกาวมันจะลงไม่ดีนะเพื่อนๆก็โผล่นี่ ออกมาเส้นนี้นะครับช่วงเป็นไงเพื่อนๆนี่ ออกมาเส้นนี้แล้วนี่ ก็จะได้แบบนี้นะ กาวก็จะได้แบบนี้นะเพื่อนๆขัดให้ดีนะ โอเค อันนี้สายรีโมทนะครับเพื่อนๆเราก็จะ เอาสวิตช์ไว้ที่เดิมเรานะที่เราเคยทำไปนะเพื่อนๆสวิตช์ก็จะไว้ตรงนี้นะครับ เราก็เดินมาเลยนะครับ ลากมาเลยนะครับ ลากมาด้านนี้นะเพื่อนๆเอาหัวแรงไว้ข้างล่างก่อน ลากมาด้านนี้นะเพื่อน แชวบ ลากมาด้านนี้ นะครับ ลากมาด้านนี้สวิตช์เราจะอยู่ตรงนี้นะสวิตช์เราจะอยู่เราก็มัดไว้ก่อน ผมใช้สายสีเดียวกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเพื่อนๆจำกันได้ไหม นี่ เราเดินมาดิ เดินให้เป็นระเบียบนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บให้เรียบร้อยให้สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆนะ เปลืองสายหน่อยไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆทำให้มันสวย ก็เดินออกมานี่ครับรูเดิมครับ เพื่อที่จะมา on สวิตช์ power นั่นเองนะเพื่อนๆนะ อย่างนี้ อย่าลืมเครื่องมือไว้ในนี้นะเพื่อนๆต้องเคลียร์ดีๆนะตอนเราเก็บสายนะ ช่างบางช่างก็ลืมเครื่องมือไว้นะครับ ผมเจอประจำเลยนะเพื่อนๆเจอประจำเลยเครื่องมือช่าง ลืมมาเวลาเรา maintenance นะเราเจอนะครับเพื่อนๆเจอเครื่องมือช่างประจำเราก็ตัดเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้เราก็จะโซตะกั่วเช่นเดิม โซตะกั่ว อย่างนี้เลยดิ ต้องพันเป็นสองทบนะไม่งั้น มันบีบไม่อยู่ ไม่งั้นมันไขน็อตไม่แน่นนะครับเพราะสายมันเส้น ทองแดงมันน้อยนะครับ นี่โซตะกั่วอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูกันเป็นขั้นตอนไปเลยนะครับ ตามไปช้าๆเลยนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่ท่อหดด้วยนะครับ ใส่ท่อหดด้วยเพื่อความสวยงามนะครับ ตอนเราประกอบ ฝั่งนี้ชุดไฟก็จะเสร็จเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้สายสัญญาณนะเพื่อนเราเลือกสายสาย อันนี้สายสัญญาณนะเพื่อนเราเลือกใช้สายสัญญาณสองเมตรนะครับสำหรับรถใต้เบาะเนาะ สองเมตรอันนี้จะเป็นเสียง คลาส เอ บี อยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ซับนะครับซับจะใช้เส้นเดียว นี่ เราก็ทำการเดินเลยครับเพื่อนๆเดินเลย ปีผมจะไว้ที่นี่นะเพื่อนๆปีผมจะไว้ตรงนี้ เราเอาตูดนี่มาที่ power นะ เอา เอาตูดฝั่งเนี้ยเพื่อนๆมาที่ power นะ ร้อยเลยครับ นะครับ ส่วน อันนี้เราจะไม่มากับสายไฟนะเพื่อนจำไว้นะจะไม่มากับสายไฟนะครับ จะเดินอยู่ด้านในนี้ จะเดินอยู่ด้านในนี้ แล้วก็ลอดขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อน ลอดขึ้นตรงนี้เพราะว่าถ้ามากับสายไฟมีปัญหาแน่ครับ นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวจัดสายเรียบร้อยเนาะ เนี่ยมันก็จะมาโผล่นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้ว ฝั่งนี้เสร็จแล้ว นะครับเราเผื่อยาวไว้เลยเพื่อนๆ เผื่อเมนเทนเนสง่ายๆนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ power ฝั่งนี้ก็จะ power sub เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นรูแบบนี้นะเพื่อนรูแบบนี้ให้เราได้ต่อนะ นี่ ให้เราได้ต่อนะครับไม่ไม่ต้องใส่หางปลาแต่ต้องโซตะกั่วนะครับเพื่อนๆวางลักษณะแบบนี้ อยู่ใต้เบาะ มาครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นสายซับนะสายซับ สายซับก็โซตะกั่วเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆโซนะครับ ชุดนี้จะเป็นดอกซับสิบนิ้วนะเพื่อนๆสิบนิ้ว แล้วก็โซตะกั่วเช่นเดิมครับ เพื่อที่จะได้ไขได้แน่นๆนะไขน็อต เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ท่อหดให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ท่อหดให้เรียบร้อย ใส่แบบนี้นะครับใส่แบบนี้ ใส่เพื่อความสวยงามได้ด้วยนะครับเพื่อน นี่ ใส่อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ลนไฟแล้วก็ประกอบ ถึงงบจะถูกไม่แพงแล้วก็ต้องทำให้เขาดีๆนะครับเพื่อนๆนี่ออกมาเป็นแบบนี้แล้วใส่ซับ โอเค มาครับเพื่อนๆเรามาประกอบกัน นี่ ยกขึ้นอย่างนี้เลยเนาะยกขึ้นอย่างนี้เลย แล้วไข คลายก่อนครับ อันนี้จะเป็นกาวนะเพื่อนๆมันมีบอกอยู่แล้วนะเป็นกาวเป็นรีโมท ตรงกลางจะเป็นรีโมท ทางริมฝั่งนี้เป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับ ส่วนนี้เป็นสายซับนะสายซับ class A class D นะครับ เนี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่โซตะกั่วเนี่ยมันก็จะหนีบสายขาด ถ้าเราโซตะกั่วแล้วมันก็ จะไขแน่นนะครับเพื่อนๆนะครับก็เอาสายลำโพง มันไม่ถึงนะครับมันไม่ถึงเราก็ นะครับ สายซับ ใส่ไฟซับนะเนี้ยแล้วก็ใส่ไป เนี่ยครับไขแน่นเลยเห็นไหม โซตะกั่วแล้วมันจะแน่น นะครับ นี่สายกาวนะสีเขียวสายกาว ถ้าใครมีท่อหดสีดำก็ใส่สีดำได้ นี่ครับมันจะแน่นอย่างนี้นะครับเพื่อน เดี๋ยว มันยาวเกินเราก็ตัดออก ตัดปลายออกหน่อย นะครับ ปลายมันชนนะเพื่อนๆปลายมันชน นี่มันก็จะมิด ตัดปลายออก นี่แน่นนะครับเพื่อนๆนี่แน่นมาก ส่วนตรงกลางเป็นสายรีโมทจัดสายให้เรียบร้อยด้วยนะเพื่อนรีโมท ใส่เข้าไปเลย คลิปนี้ก็ใช้สายสีเดียวกันนี่อีกแล้วนะเพื่อนๆสายสีเดียวอีกแล้ว เพราะว่า ผมไม่ได้ซื้อมานะใช้ตามที่มี อันนี้สายซับนะเพื่อน ทองแดงที่มันเป็นทองแดงเนี่ยเป็นบวก ต่ออย่างนี้นะอันนี้บวกนะเพื่อน นี่ เห็นไหม นี่บวก อันนี้ของคู่นี้นะเราก็ต้องต่อคร่อมกันอย่างนี้นะเพื่อนๆ เพราะว่าลบอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ ไหนไหนสีแดง อันนี้เป็นสายสีแดงก็ ทองแดงนะครับเป็นทองแดงก็จะเป็นบวกก็อยู่ฝั่งนี้ ไม่ยากครับเพื่อนๆไม่ยาก เดี๋ยวนะเมื่อยละ นี่ครับ อันนี้มีสีเงินก็ใส่ตรงนี้ เพราะว่ามันบวกบวกลบลบนะครับเพื่อน ที่การต่อกันง่ายๆนี่แน่ละ แล้วออกมาแบบนี้ มันก็จะวางอยู่ลักษณะแบบนี้ เก็บสายให้ดี ที่เราปล่อยสายยาวไว้เพื่อที่จะไว้ maintenance ได้ด้วยนะครับเพื่อน ไว้ maintenance ได้ด้วยเพื่อเปลี่ยน power ตัว ตัวใหญ่กว่านี้นะ เราจะเก็บสายให้เรียบร้อย ส่วนนี้ ส่วนอันนี้ก็ต่อเข้ากับ input เนี่ยครับเพื่อนๆขาวเข้าขาว นะครับ ขาวเข้าขาว input แค่นี้ครับเพื่อนๆเราก็วางลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราก็เก็บสายที่หลังนะ โอเคเลย สวยงาม
ครับเพื่อนๆเราก็ได้ต่อ Power Class D ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าเราก็ต่อออกมาได้สำเร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะคลิปต่อไปเราจะนำเสนอขั้นตอนอะไรอีกนะครับเพื่อนๆคอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากเรานะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไปก่อนครับเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ